โรงไฟฟ้าพลังน้ำนามะอื้นมีขนาดการผลิตติดตั้ง 45 กิโลวัตต์ มีคนใช้ไฟฟ้าพลังน้ำเมื่อก่อนมี 43 หลังคาเรือ ตอนนี้มี 71 หลังคาเรือแล้วครับ เราช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประมาณปีละ 7 ตันครับ หมู่บ้านเราตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานดอยฟ้าหัวปกอำเภอแม่อายครับ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่เดินทางเข้าออกยากมากที่สุด เพราะว่าลักษณะถนนเป็นถนนลูกรัง พวกเราเป็นชาวลาหูครับ อาชีพหลักคือทำนาเกษตรบนพื้นที่สูงครับ แล้วก็ทำสวน ไฟฟ้ามันจำเป็นต่อทุกหลังคาเรือของในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าแสงสว่างเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่เอามาใช้เพื่อส่องสว่างแล้วก็ใช้เพื่อชาร์จโทรศัพท์ ดูทีวี ตู้เย็นหม้อหุงข้าวมันเป็นสิ่งจำเป็นครับ ถ้าเป็นเด็กก็เอาไว้เรียนหนังสือค้นหาข้อมูลการเรียนการสอนนะครับ แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ติดต่อศึกษาค้าขายธุรกิจ ข้างหลังที่ผมนั่งอยู่นี่จะเป็นฝายของน้ำมะอื้นนะครับ ที่เอามาใช้ปั่นไฟนะครับห้วยแม่กึมน้อยเป็นห้วยที่สำคัญที่สุดของหมู่บ้านนี้ครับ ไม่ว่าจะอุปโภคบริโภค หรือว่าจะใช้เพื่อปั่นกระแสไฟ ก็ใช้น้ำห้วยเส้นนี้เป็นหลักครับ ฝายตรงนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าโรงไฟฟ้าจะอยู่ลงไปข้างล่างอีกประมาณ 1 กิโล แล้วก็ดังน้ำตรงนี้ไปปั่นที่โรงไฟฟ้าครับ โรงไฟฟ้าบ้านน้ำมะอื้นนี้จะมีคนดูแลอยู่คือผมครูตชดช่วยดูแลเรื่องฝายนะครับ แล้วก็จะมีไฟเก็บมิเตอร์ แล้วก็เก็บค่าไฟอีก 2-3 คนครับ ค่าไฟเก็บตามมิเตอร์ครับที่หน่วยละ 5 บาทครับ การใช้ไฟต่อแต่ละหลังคานี่คือ 30 บาทเป็นอย่างต่ำครับ การใช้ไฟของคนในหมู่บ้านนี่คือเกือบทุกหลังคาครับ จะใช้ไฟประหยัดมาก อาจจะใช้ประมาณหลอด2หลอดถ้าไม่จำเป็นไม่เสียบปลั๊กไว้เลยครับ เขาให้รางวัลตรงนี้นะครับ ตกใจด้วยตื่นเต้นด้วยฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่หน่วยงานพพ.ในพื้นที่ได้ดูแลแล้วก็มอบรางวัลตรงนี้ให้กับหมู่บ้านนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณและก็ขอทางพพ.ช่วยดูแลหมู่บ้านเราต่อไปนะครับ มาดูเป็นตัวอย่างหรือว่ามาศึกษาข้อมูลได้นะครับ เราขอทั้งเจ้าหน้าที่ของพพ.ยินดีให้คำปรึกษา หมู่บ้านเรานี้เดินทางไกลหน่อยครับ แต่ว่ามาถึงแล้วประทับใจแน่นอนครับ